ก็สวัสดีกับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับ OW ชี้ก่อนเกมกันอีกครั้ง สำหรับคู่ที่เราจะหยิบยกมาพรีวิวกันในวันนี้จะเป็นฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 นัดที่ 2 ของกลุ่ม 4 จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปานามาจะเจอกับทางด้านสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวสองทีมจะลงวัดฝีเท้ากันในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนในช่วงเวลาตี 5 ตามเวลาประเทศไทย ที่สนาม Mercedes-Benz Superdome เมืองนิวออร์ลีนส์ประเทศสหรัฐอเมริกา มาดูที่ฟอร์มและผลงานของทั้ง 2 ทีม ปานามาอยู่อันดับที่ 43 ของโลก อันดับที่ 3 ของกลุ่ม ด้านผลงาน 5 เกมย้อนหลังของพวกเขาถือว่าทำได้ดีชนะ 3 แพ้ 2 ล่าสุดพวกเขาพ่ายกับทางด้านอุรุกวัยไป 3-1 โดยผลตอบแทนการลงทุนพวกเขาเก็บมาไม่ได้เลย และผลสกอร์รวมก็เป็น under ซะส่วนใหญ่ ทางด้านสหรัฐอเมริกาอยู่อันดับที่ 11 ของโลก อันดับที่ 2 ของกลุ่ม ด้านผลงาน 5 เกมย้อนหลังของเขาถือว่าทำได้ดีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ล่าสุดพวกเขาเอาชนะทางด้านโบลิเวียไป 2-0 โดยผลตอบแทนการลงทุนพวกเขาเก็บมาได้ 3 เกม และผลสกอร์รวมก็เป็น under ไป 4 เกม มาดูที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม ทางด้านปานามาวันนี้พวกเขามีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บ 1 รายอย่างทางด้านอานิบาลโกดอย ส่วนการจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาในรูปแบบ 5-4-1 โดยผู้รักษาประตูจะเป็นมอยเกล่า ทางด้านกองหลังก็จะมีเอริกเดวิด โรดิเกรสมิลเลอร์ โคเซ่โกโดบา เอนริโกเฟอรินา และทางด้านไมเคิลมูริโย ทางด้านแดนกลางก็จะมีเอ็ดการ์ดบาเซนา อัลเบโต การาสกิยา คริสเตียน มาติเนส โคเซ่ โรดิเกรส ส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นโคเซ่ เนลสัน ทางด้านสหรัฐอเมริกาวันนี้พวกเขาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามา การจัดทัพคาดว่าจะมาในรูปแบบ 4-3-3 โดยผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เทอร์เนอร์ ทางด้านกองหลังก็จะมีโทนี่ โรบินสัน ทิมรีม คริส ริชาร์ด และทางด้านโจ สกาลี ทางด้านแดนกลางก็จะมีโจวานี่ เรนา ไทเลอร์ อดัม และทางด้านเวสตัน แมคเคนนี ส่วน 3 ประสานแดนหน้าก็จะมีคริสเตียน พูลิสิต ฟอราริน บาโลกัน และทางด้านทิโมธี เวอาร์ สำหรับสถิติที่เคยพบกันของคู่นี้ 5 เกมล่าสุดสหรัฐอเมริกาทำได้ดีกว่า เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพปี 2023 เป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาเสมอกับปานามาไป 0-0 โดยผลตอบแทนการลงทุนสหรัฐอเมริกาเก็บไปได้ 2 และปานามาเก็บไปได้ 3 และผลสกอร์รวมก็เป็น under ไป 3 เกม เรทการลงทุนของฟุตบอลคู่นี้เปิดมาที่สหรัฐอเมริกาต่อ 1.25 และสกอร์รวมอยู่ที่ 5 มาดูที่ความคิดเห็นส่วนตัวของฟุตบอลคู่นี้ ปานามาพวกเขาประเดิมเกมแรกได้ไม่ดีนักโดยการพ่ายกับทางด้านอุรุกวัยไป 3-1 ซึ่งพวกเขาก็มาเสีย 2 ประตูในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 85 และนาทีที่ 93 ทำให้ตอนนี้พวกเขาแพ้กันมา 2 เกมติดต่อกันร่วงไปอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม ที่มีประตูได้เสียเท่ากับโบลิเวีย ทางด้านสหรัฐอเมริกาพวกเขาประเดิมเกมแรกโคปาอเมริกาต่อหน้าแฟนบอลของเขาด้วยการเอาชนะโบลิเวียไป 2-0 ซึ่งพวกเขาทำประตูขึ้นนำได้เร็วตั้งแต่นาทีที่ 3 ถือว่าเป็นผลงานที่น่าดีพอใจ ทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่ม ที่มีคะแนนเท่ากับอุรุกวัย โดยผลงานของทั้ง 2 ทีมณปัจจุบันมองว่าทางด้านสหรัฐอเมริกาแอบดูดีกว่า โดยผลงานจากเกมที่ผ่านมาแถมสถิติที่เจอกันอเมริกาก็ยังดูดีกว่า เกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองดูแล้วในท้ายที่สุดอยู่ทางด้านสหรัฐอเมริกาดูดีกว่า และนี่คือพรีวิวที่นำมาฝากกันในวันนี้ และหากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ